ครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับฟาร์มเรียกฟาร์มอะไร
แคคตัส
ฟาร์มแคคตัสแคคตัสมีอยู่หนึ่งโรงสองโรงแล้วก็สามโรงอันนี้โรงอบดาโรงที่สี่ครับตอนนี้ก็แล้วก็มีต่อเต็มนะครับต่อเพียบแล้วครับหรืออยู่อีกป่าหนึ่งอีกเยอะแยะนะครับ
สวน
ครับวันนี้ก็มารีวิวฟาร์มเผื่อใครสนใจมาแวะมาเยี่ยมโดยเฉพาะคนโนนสูงมาเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณอะไรครับ
ทรงวุฒิ ศรีนาครับ
สงวุฒิศรีนาชื่อเล่นชื่อ
ชุ่ม
ชื่อชุ่มนะครับ เป็นคนก็นี่เลยเนี่ย
เป็นคนดอนลีศรีสุข
เป็นคนดอลีอยู่ดอนชมพูศรีสุข
ครับ
ครับเอามาเป็นเขยก็บ้านบ้าน
ดอนขวาง
ดอนขวางครับ อันนี้นี่พ่อเฒ่าอ่ารู้จักพ่อเฒ่านิดนึงครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าพ่อชื่ออะไรเนาะ
สวัสดีครับ คือมีชัยพิ
ชื่อมีชัย
พินิจพงศ์
พินิจพงศ์โอเคครับ
บอกต้องชื่อนามสกุล
โอเคครับ อ่า มาดูต่ออ่ะก็บ้านเองเอ่อก็ฟาร์มเองทำอะไรดึงหนึ่งปลูกตอขาย
ปลูกตอขาย
เออ
สอง
กราฟไม้
กับกับไอ้ตอแล้วก็ไอ้ขาย
ขาย
แล้วก็มีอะไรเป็นต้นน้อยๆเขาเรียกอะไร
ไม้กระถาง
ไม้กระถางแค่
ไม้ดอก
ไม่ไม่ดอกละ
ก็มีสายดอกสาย
มีสายดอกมีสายตุ่มๆเขาเรียกอะไรไม้กระถางไม่ค่อยรู้จักครับอ่ะโอเค
ครับ
พาไปชมหน่อยครับ มีอยู่สามเรือนโรงเรือนเขาไหนก่อน
ตอนนี้
เอาเขาดีก่อนครับอ่ะตามมาเลยครับ ตามมาโอเคครับโอเคครับ โอ้สวยงามเลยครับเอามาดูครับ
การ์ตูนเป็นคนตามอาจารย์ได้
อ่ะโอ้ยละลานตาหมดเลยเนี่ย ยังไงดึงเอาอธิบายให้ฟังดูโอ้ยมีแต่สวยๆไอ้ยังนี่ขาย อันนี้ก็ยกขายได้ใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไม่ขาย
ยกกระถาง อันนี้เป็นคัดไว้เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ไม่ขาย
ครับ
เอาไว้ทำพันธุ์
เนี่ยพวกนี้ จะคัดเป็นแม่พันธุ์
เนี่ยของตูน
อันนี้พันธุ์อันนี้ไม่ขายเลย
แพงอ่ะ
แพงใช่ไหม
พวกเอลบีมันสี
เราจะมีสีโอ้มีสีสวยครับเนี่ยเต็มเลยครับ เราก็จะเอาไว้แม่พันธุ์ไว้เด็ดลูกแบบไปกราฟใช่ไหมก็ไม้แบบนั้นใช่ไหม
อันนี้ผสมเกสร
อ๋ออ๋อไว้ผสมกระสอนไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่
ใช่
นี่กำลังออกดอกเอาไปผสมครับนี่ต้องโคตรดูไกลๆเต็มเลยครับนี่โอเคเนาะ
อืม ตา
ตาเคยมาช่วยอะไรไหมพ่อ
ไม่เคยเลยครับ ผมไม่
รู้พอมีความรู้เรื่องตรงนี้ไหม
ไม่มีรู้เลยแหละผมน่ะผมผมไม่เอาเลยผมยงแต่ก็
เนี่ย
ตาช่วยเอาตาช่วยเอาคิงมา
งัวอย่างเดียว
อ่าขี่งวมาใส่
จะมีแต่เอาทิ้งลูกมันเอาทิ้งงัว
อันเนี้ย
อ่ามาดูฝั่งนี้ครับอ่ามา
อันนี้ ตกกระถางอะสามพันขึ้น
เอามาทางนี้มาทางนี้อ่า โอ้อันนี้ อันนี้เขาชอบไหมไอ้พันธุ์ไอ้ด่างๆเขาชอบเนี่ย
อันนี้มันเป็นหัวคิดเดี๋ยวพวกนี้
เขาเขาเรียกหัวอะไรนะ
อันนี้ก็สามพันละ
ฮะนี่ในประมาณสามพัน
กระถางเดียว
นี่นี่
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้แค่กราฟติดสามพัน
อ๋อมันมันเขาว่าแพงถูกมันอยู่ตรงไหน
อันนี้มันเป็นสายพันธุ์หัวคิด
หัวหัวหัวคิด โอ้โหนี่น้อยนะสามพัน
ครับ
ทั้งชุดนี่เนี่ย
ยกกระถางสามพันเป็นสายพันธุ์ของมัน
โอ้ตายกู แต่นี่เราสมมติไปส่งต่างจังหวัดสระบุรีเนี่ย เราต้องอุ้มไปให้เนี่ย
ไม่เราต้องถอด
ถอดใส่กล่อง
ถอดออก ล้างล้างราก
ถอด ลากก็ล่าง แต่แต่ตัดลากไหม
ตัดแต่งราก แล้วก็
ตัดนิดหน่อย
แพ็คส่ง
แพ็กส่งให้หมดให้กระถางก็ได้
ไม่กระถางไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่า
ไปไม่ได้
หนักเราไปพัง แล้วเขาก็จะไปลงกระถางเข้าใหม่
อ๋อเดี๋ยวดูมาดูหัวคิด
อืม
โอเค
โห
ถ้ามันโตแล้วมันจะมันจะใหญ่มันจะโค้งออกมาเหมือนเหมือนเอ่อรอยตัดออกจากต้นนู้น
เนี่ย โอ้อันนั้นต้นในเก่าเนี่ย
ครับ ต้นแม่พันธุ์
อ๋อเราไปดูในต้นในนี่ต้นแม่พันธุ์เนี่ยเนี่ยโอ้เราก็มาตัดออกมาแบบนี้เรามันจะใหญ่แบบนี้เนี่ย
ใช่แล้วก็ หั่นมันกราฟยากครับมันติดยากมันเลยแพง
อ๋อ
โอกาสรอดก็น้อย
ยิ่งยิ่งสียิ่งจะแพงใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันเพิ่งติดมันจะสีแบบนี้ ถ้ามันถ้ามันเต็มที่แล้วมันจะสีมันจะไปเยอะ
สีแบบนั้น
ใช่
สีแบบนี้ลองดู
มันจะโค้งมันจะหุ้มมาเหมือนหงอนไก่อะ
โอ้ อ๋อแล้วอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยแต่เป็นสีสี
หุ้ม ใช่ สีเขียว
สีเขียว โอ้กระถางละสามพันเขาเล่นกันเนาะโอ้ยโอ้เป็นตาอิจฉาเว้ยแล้วอันนี้ก็เก็บไว้ขยายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
เก็บไว้ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์อันนี้จะมันก็แต่สวยนะชอบชอบได้ข่าวว่าเลี้ยงยากนะแบบนี้
ยาก โดนน้ำยาก
ใช่ไหมโดนน้ำมากๆก็ตาย
น้ำถ้าจะลดเราก็ต้องลดขอบขอบ
ขอบขอบ
ไม่จำเป็นจะให้โดนขน
อืมอ่ะไปเรื่อยๆครับ ตามไปดูครับ อันนี้ก็ขาย
อันนี้
ขายเป็น อันนี้เราเลี้ยงหรือขยายพันธุ์ไว้
เราเลี้ยงไว้ ขยายพันธุ์แล้วก็ไว้ขายนะครับพูดง่ายๆคือ
อืม ออกมาดูกันเลยออกมาดูอันนี้ก็สามารถจะคุดใส่อะไร ใส่กระถาง
เราไม่เราก็งัดออกเลยงัดออกมา แล้วเราก็แยกใส่กระถางเดียวแบบนั้น
อืม อ๋ออ่ะอันนี้คล้ายๆมันเป็นตุ่มมาก่อนใช่ไหมพอเป็นตุ่ม
เป็นไม้เพาะเมล็ด
โอ้ไม่เพาะเมล็ด
ครับ
อ๋อพอเมล็ดแล้วก็มาวางวางวางแล้วเราเพาะเองเนี่ยหรือรับรับเม็ดเข้ามา
ใช่ ทางสวนมาเพาะเอง
เพาะเอง
ครับ
อ๋อแล้วก็มา
มันอันมันจะมีที่เพาะเมล็ดอยู่ตรงสุดนู้น
อ๋อเดี๋ยวไปดูครับ อันนี้ก็พอพองอกหน่อยๆแล้วก็มาวางเรียง พอใหญ่มาปุ๊บแล้วก็มา
ใช่
มามาใส่แบบนี้
อ่า
อันนี้เรียก
เป็นกระถางเดี่ยว
กระถางเดียวแบบนี้ แต่ตอนนี้ที่เราเราขายก็ต้องขายประเภทนี้ถูกไหม
ไม่โต ใช่ครับ
ไอไอไอตัวนี้
อันนี้คือมันเล็กๆอยู่เลย
อันนี้ไม่ขายถ้าขายก็ขายประเภทนี้ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ แยกไปแล้ว มันมีหลายสายพันธุ์เป็นไม้เมล็ด มันโตช้า
อันนี้ ผมก็ไม่รู้จักมันพันธุ์อะไรถึงครับอ่าโอเคครับ อันนี้ก็เริ่มออกดอก อ๋อ สีสันสวยงามครับเขาให้แตะตรงนี้ไหมเวลาให้แตะ
แกะได้ครับไม่เป็นไร
โอเคครับนี่ดอกกำลังสวยงามครับ อันนี้ไม่เออ ประเภทนี้ราคาเป็นยังไงเด็ก
นี่ไม้กราฟแต่ไม้กราฟราคามันจะไม่เหมือนพวกไม้ในกระถาง
อ๋ออันอันคือถึงเอาไอ้ตัวนี้เนาะมากราฟใช่นี่
ใช่ ไม้กระถางมันจะโตช้า
แล้วราคาต่างกันไหม
ต่าง
ต่าง
อืม
อันนี้อาจแพงกว่า
อันนี้แพง
อันนี้แพง
พวกนี้พวกในกระถาง
แพงกว่าแพงกว่านี้เนี่ย
ครับ ไม้กราฟมันโตเร็วไงไอ้พวกนี้มันเป็นไม้ที่ว่า
ค่อยๆไป
เมล็ดมันจะใช้เวลานานกว่ากัน
อ๋อเลยแพงกว่า โอ้ดีจังหลายหลายปุ่มเนาะหลายตุ่มเนาะอืม คนชอบก็ชอบนะ
ผมชอบก็ชอบ
โอ้อันนี้ อันนี้โอ้ทำไมทำไมไม่เลี่ยงในกระถางก่อน แล้ว
อันนี้กราฟให้มันโตเร็ว
อ๋อ
เหมือนมันโตช้ากว่าเขาน่ะ แล้วเรากลัวมันจะไม่รอดเราก็เอามากราฟเลย
อืมอันนี้ราคาดีไหมแบบนี้จักอะไรก็ไม่รู้นะมันดูดู
มันต้องให้มันโตก่อน มันยังไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นปีไหนครับ มันต้องดูลายตอนโตอีก
อืม มีทั้งลายลายแบบมีลายเหลือง
มันจะ
เนาะ
ครับ
ครับอันนี้มาซื้อมาหาได้ มาแวะเยี่ยมชมสสวนได้นะ
ได้ วังน้ำเขียวก็มาแล้วครับ
วังน้ำเขียว
เขาทำโรงเห็ดแต่เขาอยากเปลี่ยนอาชีพเขาก็มาดูแล้ว
อ๋อแต่ว่าเหมือนกับราคามันอาจจะเกรดมันอาจจะไม่รุ่ง
เขา
มาทรงๆเนี่ยหรือไม่
เขาทำส่งให้คนจีน เขาบอกว่าเขาไม่ได้อะไรเลย เขาเลยจะเปลี่ยนใหม่เขาจะไม่ไม่ร่วมงานกับคนจีน
อ๋อ
ประมาณนี้
ประมาณ
เท่าแก่เขาเป็นคนจีน
เอออันนี้หัวเนี่ย อันนี้เขาเล่นไหมเขาก็ชอบไหมแบบนี้ล่ะ
เขาเขาก็มาซื้อแหละแต่ว่าส่วนมากเราจะเก็บไปทำแม่พันธุ์ เอาไว้ผสมเกสรเอาลูกมันมาลงแบบนี้
อ๋อ อันนี้ไม่ขาย
อันนี้มันไซส์แม่พันธุ์นะครับ
ไม่ขายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อไปผสมแล้วก็
เอาไว้ผสมพอมันออกดอกปุ๊บเราก็ผสมเกสร
เราเราผสมเองหรือมันมันผสมในตัว
ผสมเองครับ
มันผสมตัวเองมัน
เสียงใคร เสียงใครกราฟ
อ่า
มันจะมีดอกมาแล้วก็มีอีกที่ผสมของมัน
อืมอ่ะซองนี้หน่อยลูก เอ๊ะมันนี่เป็นพ่อแม่พันธุ์ไม่ไม่ได้มาขายเนาะครับ โอเค อันนี้ก็ อันนี้ก็ขาย
ขายครับ
นี่ก็ขายสนใจก็มาซื้อ
เสียงใครใช่ทิป
นะครับ อ่ามาดู อ่ะลูก
อันเนี้ยไม้เมล็ด
อ่าลูกเอาลงมาออกมามาดูครับ
อันนี้แหละเพาะเมล็ด
นี่มาดูที่เพาะเมล็ดนะครับ
มันก็จะรอดบ้างไม่รอดบ้าง
อันนี้ก็
เริ่มรอดแล้ว
อันนี้วิธีการก็เปิดได้ไหม
ได้ไปได้ไปได้
อ่า อันนี้เราก็เพาะ
เพาะ
อบต้องอบต้องเพาะ แล้วก็อ่านางมาส่องนี่ลูกแล้วก็เอาไอ้เอาเมล็ดเนาะมาลงเนาะ
เมล็ดหวานลง
มาลงแล้วก็เอาเอาทราย เอามอสเอาไอ้
ไม่ใช่ครับ ดินมอเตอร์สไอพวกนี้จะดินคนละอย่างกับดิน
อ๋อ โอเคครับ แล้วก็งอกขึ้นมา
ใช่ออกมามันก็จะเริ่มขึ้นเป็น
แล้วก็
size size แล้วก็เอา
ไหนครับพ่อ
ยัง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 จ้าจ้า
โอเคครับพ่อ อ่าไอ้ที่พ่อมาทักทายโอ้ อันนี้ก็ อันนี้ พอสักหน่อยนึงเราสามารถกราฟได้ไหม
มันต้องให้โตกันนิดนิดนึงครับ นี่
อ๋อ
พร้อมรอแยกกระถางได้แล้ว
เราแยกกระถางได้
แยกลงกระถางเดียวกระถางเดียวแบบนี้อ่าแล้วก็เอามาลงแบบนี้อนุบาลไว้
เล็กๆแบบนี้ได้ อ๋อ แล้วก็แยกอีกที
ใช่ แยกใส่กระถางเดียว
อ๋อ อันนี้ก็ อันนี้อีกพันหนึ่งเนาะ เป็นปุ่มๆเล็กๆ เนาะ
นี่เป็นยิมโน
ยิมโน เห็นก็พูดกันบ่อย <laughs> โอเคครับ
อันนี้ก็เพาะเมล็ดไว้
โอเคครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็แยกจากนั้นมา พอใหญ่สักหน่อยแล้วก็แยกอีกทีมั้ย
ใช่จะมีทีมงาน
ทีมงานแยก
ทีมงานของลูกน้องเขาจะช่วงนี้ให้หยุด
อืมโควิด มา อันนี้ก็ขายไหมหรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์
อันนี้น่าจะขายอยู่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวให้พ่อมาก่อน อันนี้น่าจะขาย
ครับ
แต่มันจะแพง
อืม
เพราะมันเป็นดอกสีชมพู
อ๋อเหรอ แม่บอกไงลูกเนี่ย อืม
กระถางกระถาง
ต้นมะต้นต้นอ่าราคาสูงสุดของฟาร์มเองประมาณจักบาท
สองหมื่น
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 จริงอ่ะ
กระถางสองหมื่น
โอ้แต่ต่ำสุดก็ประมาณห้าร้อย
ตั้งแต่ราคาสองร้อยขึ้น
สองร้อยขึ้นไปอ๋อ
สองร้อยขึ้นไป
ราคาสองร้อยถึงสองหมื่นโอ้มหา อันนี้ก็ อันนี้เลือกซื้อได้เนาะ
ครับอืม
อ่ะเลือกซื้อได้ตามใจชอบ ก็เอออันนี้ไม่เคยเห็นไม่ค่อยเคยเห็น เหมือนลูกไอ้สมอลูกอะไรไม่รู้
มาริโอ
ไม่รู้จัก โอเคครับ
ขนาดผมอยู่กับทุกวันผมยังจำชื่อไม่ได้ อันนี้แม่พันธุ์ได้เขาคัดออกมาไว้เนี่ย อันนี้คือแม่พันธุ์
อ๋อ อันนี้ไม่พัน อันนี้ไม่ขาย
ครับ
ไปแยกใช่ไหม
คือสีมันมาครบ.